เอาอื่นนะบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ ข้าวบ่นะ เอาข้าว ข้าวลูกชิ้นบ่ เอาบ่ อ้าย ขอก่อน ขอก่อน ทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อน จ้า ขอบัดนี้ ขอ ยิ้มหวานกัน ยิ้มหวาน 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 อ่ะฮะ หวาน กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ดิง มีดิงทำไม ใส่ ใส่บิว
เบิ่งเด้อ คนบ่มีเฮือนนอนน่ะ นอนพื้นรถลุงสี เห็นไหม มาหลานเปื้อน เห็นไหม นอนเป็นหมู่หมาพื้นรถนั่นบ่ เห็นไหม รถมาแล้วนะ เอ้ย จุ๊บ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 